คืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์หลังเลิกงานดึกผมจำเป็นต้องกลับบ้านเองเพราะเพื่อนไม่ว่างไปส่งรถไฟฟ้าปิดแล้วรถเมล์ก็หายากเลยตัดสินใจเรียกแท็กซี่เอาถึงจะไกลหน่อยแต่ก็คิดว่าปลอดภัยกว่าเดิน เวลานั้นประมาณตีสองกว่าๆถนนโล่งผิดปกติแทบไม่มีรถสักคันผมยืนรออยู่ไม่นานก็มีแท็กซี่สีเขียวเหลืองคันหนึ่งชะลอมาจอดตรงหน้ากระจกเลื่อนลงคนขับเป็นผู้ชายอายุราวห้าสิบหน้าตาเงียบๆท่าทางสุภาพ ไปไหนครับน้อง ไปลาดพร้าวครับ เขาพยักหน้าเบาๆแล้วบอกขึ้นมาเลยครับ พอขึ้นไปนั่งกลิ่นบุหรี่เก่าผสมกลิ่นอับในรถอบอวลไปหมดวิทยุไม่ได้เปิดถนนเงียบจนได้ยินเสียงเครื่องยนต์ชัดเจน ผมนั่งมองออกไปนอกรถเห็นไฟถนนกระพริบเป็นจังหวะผ่านตึกมืดๆที่ปิดไฟหมดสักพักคนขับก็เป็นฝ่ายชวนคุย ดึกๆแบบนี้น้องไม่กลัวเหรอครับ ผมยิ้มเก้อๆตอบว่าก็นิดหน่อยครับแต่ไม่มีทางเลือกรถหมดแล้ว เขาหัวเราะเบาๆก่อนพูดขึ้นว่า ถนนเส้นนี้เมื่อก่อนเคยเกิดอุบัติเหตุบ่อยโดยเฉพาะช่วงตีสาม ผมฟังแล้วใจเต้นแรงขึ้นเล็กน้อยเขาเล่าต่อด้วยเสียงเรียบๆเหมือนกำลังเล่าเรื่องจริงที่ชินชาแล้ว มีผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งแท็กซี่กลับบ้านดึกๆเหมือนน้องนี่แหละถึงตรงสี่แยกข้างหน้าอยู่ดีๆรถก็ชนแรงมากเธอเสียชีวิตคาที่คนขับก็ตายเหมือนกัน หลังจากนั้นก็มีคนเห็นผู้หญิงหน้าซีดๆโบกแท็กซี่อยู่ตรงจุดเดิม ผมขนลุกซู่ทันทีแต่ก็พยายามยิ้มแห้งๆแล้วตอบว่าพี่นี่แกล้งเล่าให้ผมกลัวแน่ๆเลย เขาไม่ตอบแค่ยิ้มมุมปากบางๆแล้วหันกลับไปขับต่อ เวลาผ่านไปผมสังเกตว่าเขาขับรถวกเข้าเส้นทางเปลี่ยวถนนแคบมีต้นไม้ขึ้นรกข้างทางทั้งที่ปกติถนนไปลาดพร้าวไม่ใช่เส้นนี้แน่นอน เออพี่ครับทำไมไม่ไปเส้นหลักๆครับ คนขับตอบสั้นๆเส้นนี้เร็วกว่าน้องไม่ต้องห่วง ผมเริ่มรู้สึกผิดปกติใจเต้นแรงจนแทบจะได้ยินเองในหูมองกระจกมองหลังเห็นแสงไฟถนนหายไปเหลือแต่ความมืดข้างทาง แล้วจู่ๆคนขับก็พูดขึ้นอีก น้องรู้ไหมผู้หญิงที่ผมเล่าเมื่อกี้นั่งอยู่เบาะหลังน้องแหละ หัวใจผมหยุดเต้นวูบผมสะดุ้งหันกลับไปทันทีแต่สิ่งที่เห็นคือความว่างเปล่าเบาะหลังก็ว่างไม่มีใครนั่ง ผมหัวเราะฝืนๆโทษพี่อย่าหลอนผมสิ แต่ในหางตาผมเหมือนเห็นเงาคนผมยาวนั่งก้มหน้าอยู่จริงๆแค่กระพริบตาอีกทีก็หายไปแล้ว ผมเริ่มทนไม่ไหวมือกำแน่นกับกระเป๋าจนรถเลี้ยวเข้าสี่แยกมืดสนิทอยู่ดีๆเครื่องยนต์ก็ดับสนิทรถหยุดอยู่กลางทางคนขับนิ่งไปเหมือนถูกแข็งค้าง ผมพยายามเอ่ยเสียงสั่นพี่พี่เป็นอะไรหรือเปล่า ชั่วขณะนั้นเองกระจกข้างผมถูกเคาะเบาๆติ๊งๆผมหันขวับไปดูเห็นหญิงสาวชุดขาวผมยาวปิดหน้าใบหน้าซีดจนเห็นเส้นเลือดใต้ผิวเธอชะโงกหน้ามามองตรงเข้าตาผมแทบหยุดหายใจร่างกายชาไปหมด ผมสะดุ้งลนลานเปิดประตูวิ่งออกมาสติแตกวิ่งไม่คิดชีวิตไปตามถนนมืดๆไม่แม้แต่หันกลับไปมองแท็กซี่คันนั้นอีกเลย จนกระทั่งมีรถจักรยานยนต์ตำรวจผ่านมาเจอเขาจอดถามว่าน้องมาทำอะไรแถวนี้มันอันตรายนะที่นี่ไม่มีใครขับรถผ่านมาแล้วตั้งหลายปี ผมตัวสั่นพูดไม่ออกได้แต่ชี้ไปทางข้างหลังแต่แท็กซี่คันนั้นหายไปแล้วถนนว่างเปล่าไม่มีร่องรอยอะไรเหลือเลย